ฮัลโหล สวัสดีเหล่าในช่างตัวน้อยของครูแก้วทุกๆคนนะคะ เรียนช่างกับครูแก้วในวันนี้ขอเสนอคำว่า ตลับเมตร ตลับเมตรจัดเป็นเครื่องมือพื้นฐานภายในบ้านประเภทสำหรับการวัด โดยสามารถวัดความยาว ความกว้าง ความสูงของชิ้นงานที่ยืดหยุ่น และมีระยะทางที่มากกว่าไม้บรรทัดนั่นเอง เด็กๆจะสังเกตได้นะคะว่าภายในบ้านของนักเรียนเกือบทุกๆบ้านเลย มักจะมีเครื่องมือช่าง ที่เรียกว่าตลับเมตรติดบ้านไว้ เพื่อใช้วัดระยะสิ่งของต่างๆภายในบ้านนั่นเองค่ะ โดยตลับเมตรนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิด ได้แก่ ตลับเมตรแบบอนาล็อก และตลับเมตรแบบดิจิตอล
ส่วนประกอบของตลับเมตร มีดังนี้ 1. ตัวเรือนตลับเมตร 2. ความยาวเทป 3. เทป 4. ปุ่มเลื่อนล็อก 5. ตะขอเกี่ยว 6. ช่องเกี่ยวตะปู
ในการอ่านค่าตลับเมตรนั้น เราจะแบ่งออกเป็น 2 ระบบด้วยกัน ได้แก่ 1. ระบบอังกฤษ และ 2. ระบบเมตริกนั่นเองค่ะ การอ่านค่าตลับเมตรในระบบอังกฤษจะมีด้วยกัน 2 หน่วย ได้แก่ หน่วยที่เป็นนิ้ว และหน่วยที่เป็นฟุต ตัวอย่างการอ่านค่าตลับเมตรในระบบอังกฤษนะคะ ถ้าครูแก้วทำสัญลักษณ์ที่หมายเลข 10 จะอ่านว่า 10 นิ้ว แต่ถ้าครูแก้วทำสัญลักษณ์ที่หมายเลข 1F จะอ่านว่า 1 ฟุต หรือ 12 นิ้ว แต่ถ้าครูแก้วทำสัญลักษณ์ระหว่างหมายเลข 13 และ 14 ตรงจุดกึ่งกลางนี้ จะอ่านว่า 13 เศษ1ส่วน2นิ้ว หรือ 13.5 นิ้วนั่นเองค่ะ การอ่านค่าตลับเมตรในระบบเมตริกจะแบ่งออกเป็น 3 หน่วยด้วยกัน ได้แก่ หน่วยที่เป็นมิลลิเมตร หน่วยที่เป็นเซนติเมตร และหน่วยที่เป็นเมตร ตัวอย่างในการอ่านค่า หากครูแก้วชี้ไปที่เลข 30 ในระบบเมตริก จะอ่านว่า 30 เซนติเมตร หรือ 300 มิลลิเมตร แต่ถ้าครูแก้วชี้ไปยังกึ่งกลางระหว่างเลข 33 และ 34 ในระบบเมตริก จะอ่านว่า 33 เศษ1ส่วน2เซนติเมตร 33.5 เซนติเมตร และ 335 มิลลิเมตร
Oh my god!
ตลับเมตรในบางยี่ห้อนั้นจะเขียนสเกลบนเทปของตลับเมตรไม่เหมือนกับไม้บรรทัด แต่การอ่านค่าของตลับเมตรก็ทำเช่นเดียวกันกับไม้บรรทัด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณครูชี้ไปที่ 1 FT จะอ่านว่า 1 ฟุต หรือ 12 นิ้ว แต่ถ้าคุณครูชี้ไปยังหมายเลข 3 ระหว่าง 30 กับ 40 ในระบบเมตริก จะอ่านว่า 33 เซนติเมตร
Oh, wow!
1. ดึงตะขอและเทปออกจากตัวเรือนตลับเมตร 2. นำตะขอเกี่ยวกับชิ้นงานที่เราต้องการวัด 3. กดปุ่มเลื่อนล็อกเพื่อล็อกเทปให้แน่น 4. อ่านค่าตามระบบอังกฤษหรือระบบเมตริกตามที่เราต้องการ 5. เมื่ออ่านค่าเสร็จแล้ว กดปุ่มเลื่อนล็อกเพื่อคลายล็อกให้กับเทปและเก็บเทปเข้าตัวเรือนให้เรียบร้อย
ความลับของตลับเมตรที่หลายคนยังไม่รู้
1. ตะขอเกี่ยวจะสามารถขยับเขยื้อนได้ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อคุณครูขยับตะขอเกี่ยวไปทางด้านซ้ายมือ จะมีช่องว่างประมาณ 1 มิลลิเมตร เพื่อลดความคลาดเคลื่อนเมื่อเรานำเอาตะขอเกี่ยวไปเกี่ยวกับชิ้นงานที่เราต้องการวัดค่า
2. ตะขอที่สามารถขยับเขยื้อนได้จะลดความคลาดเคลื่อนเมื่อนำมาวัดชิ้นงานที่ตั้งฉากกันและกัน 3. ปกติแล้วการวัดระยะภายในจะอาศัยการหักตลับเมตรเพื่อวัดระยะออกมา ซึ่งเป็นวิธีที่ผิด ดังนั้นการวัดระยะภายในของชิ้นงานหรือวัดระยะในที่แคบ เพียงแค่อ่านค่าบนเทปของตลับเมตร บวกกับความยาวของตัวเรือนตลับเมตร ก็จะได้ค่าที่ถูกต้องแล้วค่ะ
สามารถนำที่เกี่ยวกับช่องตะปูเกี่ยวกับหัวตะปูแล้ววัดค่าได้ หวังว่าเหล่านายช่างตัวน้อยของครูทุกคนจะรู้จักคำว่า ตลับเมตรเพิ่มมากขึ้นนะคะ